สวัสดีครับผมชื่อหมอสินธุนะครับ ผมเป็นหมอทั่วไปนะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาเรื่องด้านชะลอวัยอยู่นะครับ คิดว่าพื้นฐานหลักๆก็จะมี สาม อย่างนะครับ ยืด การยกเวท แล้วก็เป็นการทำ cardio นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ไปนะครับ อันแรกที่ผมคิดว่าทุกคนสามารถทำได้ก็คือจะเป็นพวกกลุ่ม cardio เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่ต้องใช้อะไรเลย แค่ต้องใช้รองเท้าเดินออกไปไปเดินเร็วไปวิ่งอะไรเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็น cardio แล้ว ในการวิ่งหรือว่าออกกำลังกายมากกว่า ยี่สิบ นาทีเนี่ย ร่างกายเรามันจะปรับการเผาผลาญพลังงาน จากการใช้น้ำตาลมาเป็นการเผาผลาญพวกไขมันนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้เข้าใจคือการออกกำลังกายแบบ cardio มันจะทำให้หัวใจเราแข็งแรงมากขึ้น ทำให้เราเป็นโรคโรคหัวใจหรือโรคเรื้อรังโอกาสเป็นน้อยลงนะครับสำหรับ beginner ก็แนะนำให้เดินเร็วก่อนนะครับ พอเราโอเคแล้วเดินเร็วแล้วมันไม่ค่อยเหนื่อยแล้วก็ค่อยเพิ่มความยาก เช่นอาจจะวิ่งเหยาะๆ พอเหยาะๆได้ก็เป็นการวิ่งระยะยาวมากขึ้น อาจจะลองดูว่าอาทิตย์หนึ่งเราได้กี่โล เอ่อ เราวิ่งเร็วขนาดไหนแล้วเหนื่อยอันนี้ทุกคนจะไม่เหมือนกันสำหรับคนที่มีเวลานะครับ ก็แนะนำสักครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งเลย อันนี้จะเป็นเวลาที่ดี แต่สำหรับคนที่ยังอาจจะมีทำงานเยอะหรือว่ามีเวลาน้อย ผมขออย่างน้อย ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงต่อ ครั้งที่ไปออกกำลังกาย cardio ร่างกายเรามันจะได้เข้าสู่การเผาผลาญไขมัน อันที่สองที่ผมคิดว่ามันคู่กับอันแรกเหมือนกัน ก็จะเป็นการยกเวท การยกเวทมันจะช่วยเสริมเอ่อ performance แล้วมันสำคัญในการคุมน้ำหนักก็คือสามารถเพิ่มกล้ามเนื้อให้เรา พอเราได้กล้ามเนื้อมากขึ้นแล้ว จะทำให้น้ำตาลเราไม่สูงในเลือด เพราะว่ากล้ามเนื้อเป็นแหล่งที่สามารถดูดซึมน้ำตาลได้เวลาเราทานอาหาร อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ดีต่อการยกเวท ส่วนอันที่สามที่หลายคนไม่ค่อยไม่ค่อยทำกัน รวมด้วยผมเหมือนกันนะ <laughs> ก็คือจะเป็นการ stretching นะครับ การ stretching มันเป็นการที่เตรียมร่างกายเราให้มันรู้ว่ามันกำลังจะออกกำลังกายแล้ว เป็นการเตรียมกล้ามเนื้อ เตรียมเส้นประสาทให้มันรู้ว่าโอเค เราจะต้องมีการใช้งานแล้ว แล้วการ stretching เนี่ยมันจะไปเพิ่มการ flexibility กับ mobility ให้เรา perform ได้ดีขึ้นเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้วางความสำคัญต่อการ stretch ในการก่อนออกกำลังกาย แล้วก็หลังออกกำลังกายนะครับ ก็หลักๆมี สาม อย่างนี้ที่ถ้าเกิดทำได้ ผมคิดว่าจะทำให้เป็นการลดน้ำหนักหรือคุมน้ำหนัก ให้ดี